แฟนเพลง Taylor Swift เสียชีวิตก่อนคอนเสิร์ตที่ประเทศบราซิล Snoop Dogg ประกาศเลิกเป็นสายเขียวอย่างเป็นทางการ ประกาศผลรางวัล สองพันยี่สิบสาม Billboard Music Awards ทั้งหมดนี้ใน Ur Music Gossip วันนี้ครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Ur Music Gossip นะครับดำเนินรายการโดยผมจินวิลไฟเดอร์ครับ รายการที่เราจะหยิบเอาข่าวที่น่าสนใจในวงการเพลงนะครับ มารายงานให้กับทุกท่านได้รับฟังกันแบบนี้เป็นประจำทุกสัปดาห์ที่นี่ที่เดียวเลยครับ YouTube Channel Universal Music Thailand ครับ แฟนเพลง Taylor Swift เสียชีวิตก่อนคอนเสิร์ตที่ประเทศบราซิล เกิดโศกนาฏกรรมที่ไม่คาดฝันขึ้นครับในคอนเสิร์ตของ Taylor Swift ที่ประเทศบราซิล เมื่อมีแฟนเพลงเสียชีวิตจากภาวะขาดน้ำก่อนที่คอนเสิร์ตจะเริ่มเพราะอากาศที่ร้อนจัดครับ ตามรายงานของสื่อท้องถิ่นนะครับ แฟนเพลงวัย ยี่สิบสาม ปีของ Taylor Swift รู้สึกไม่สบายในสนามกีฬานิวตันแซนโตสซึ่งเป็นสถานที่จัดคอนเสิร์ตของ Taylor Swift ในคอนเสิร์ตที่ขายตั๋วหมดเกลี้ยงครับแล้วก็มาจัดในวันหนึ่งที่ร้อนที่สุดในริโอเดจาเนโรพอดีครับด้วยดัชนีความร้อนที่อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเก้าจุดสาม องศาเซลเซียสนะครับและมีรายงานว่าแฟนๆในคอนเสิร์ตไม่ได้รับอนุญาตให้นำน้ำของตัวเองเข้าไปในสนามได้ครับตามคำบอกเล่าของผู้จัดงานนะครับผู้เสียชีวิตได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยกู้ภัยก่อนจะถูกส่งตัวไปยังศูนย์ปฐมพยาบาลและโรงพยาบาลแต่สุดท้ายเจ้าตัวก็เสียชีวิตในหนึ่งชั่วโมงต่อมาครับ ขณะที่ตัวของ Taylor Swift แสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งครับด้วยการเขียนข้อความด้วยลายมือตัวเองโพสต์ลงใน Instagram ตัวเธอบอกว่าเสียใจมากๆและไม่คิดว่าจะต้องมาเขียนอะไรแบบนี้และยังแสดงความเสียใจไปถึงครอบครัวของผู้เสียชีวิตพร้อมบอกว่าตัวเธอเองสะเทือนใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นมากๆครับ ข่าวรายงานว่าระหว่างคอนเสิร์ต Taylor Swift เริ่มรู้ว่าผู้ชมมีปัญหากับอากาศที่ร้อนจัดและตัดสินใจหยุดเล่นคอนเสิร์ตชั่วคราวเพื่อความปลอดภัยของแฟนๆครับนอกจากนั้นก็พยายามจะขอให้ทีมงานนำน้ำมาแจกครับซึ่งหลังจากเกิดเหตุการณ์การเสียชีวิตครั้งนี้นะครับทางรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมของบราซิลได้ประกาศผ่าน X ว่าหลังจากนี้จะมีการอนุญาตให้นำขวดน้ำเข้าไปในสนามกีฬาได้ตามปกติครับ ซึ่งก็ไม่ใช่เฉพาะผู้ชมเท่านั้นนะครับแต่หลายคนก็สังเกตว่า Taylor Swift ดูเหมือนจะหายใจไม่ออกระหว่างการโชว์ด้วยครับโดยในคลิปวิดีโอจากคอนเสิร์ตเดียวกันมีคนแชร์ภาพมาทางออนไลน์ครับแสดงให้เห็นว่า Taylor Swift ต้องรีบหายใจหลังจากร้องเพลง Bejeweled เสร็จในช่วงหนึ่งของโชว์ที่กินเวลาหลายชั่วโมงครับหลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นนะครับจึงได้มีการประกาศเลื่อนคอนเสิร์ตในวันที่สองซึ่งตามแผนการแรกจะจัดขึ้นในวันที่สิบแปดพฤศจิกายนครับโดยมีการเลื่อนไปเป็นวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนแทนครับ Snoop Dogg ประกาศเลิกเป็นสายเขียวอย่างเป็นทางการ ตกใจกันไปทั้งวงการครับเมื่อจู่ๆ Snoop Dogg ศิลปินแรประดับตำนานผู้โด่งดังจากรสนิยมการชอบเสพกัญชาออกมาประกาศว่าเขาขอเลิกสูบอย่างเป็นทางการแล้วโดยเจ้าตัวโพสต์ข้อความว่าหลังจากพิจารณาและพูดคุยกับครอบครัวอยู่ได้พักใหญ่ตัวเองได้ตัดสินใจเลิกสูบและยังขอให้ทุกคนเคารพความเป็นส่วนตัวของเขาในช่วงเวลานี้ด้วยโดย Snoop Dogg ประกาศผ่านทางโซเชียลมีเดียส่วนตัวนะครับโดยไม่ได้มีคำอธิบายอะไรมากไปกว่านั้นซึ่งเอาจริงๆแล้วเจ้าตัวไม่ได้บอกว่าจะเลิกสูบกัญชาโดยตรงนะครับแต่พูดประมาณว่าจะขอเลิกสูบควันตั้งแต่นี้เป็นต้นไป แต่ใครๆก็รู้ครับว่า Snoop Dogg ถ้าพูดถึงสูบเนี่ยแกเป็นนักสูบสายเขียวโดยตรงครับโดยเมื่อเร็วๆนี้นะครับเพิ่งจะมีอดีตทีมงานส่วนตัวออกมาเปิดเผยว่าเขาทำหน้าที่เป็นคนมวนกัญชาให้กับ Snoop Dogg โดยตรงและยังเปิดเผยว่า Snoop Dogg มักจะสูบประมาณวันละ เจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ มวนต่อวันได้ครับเรียกได้ว่าเป็นตำนานแห่งยาสูบประเภทนี้จริงๆครับถึงขั้น Snoop Dogg เคยได้รับรางวัล Clio Cannabis Award จากการประกาศตัวสนับสนุนการเสพกัญชามาอย่างยาวนานครับ Snoop Dogg ยังเป็นหนึ่งในผู้ประกอบการที่ริเริ่มธุรกิจที่เน้นเรื่องกัญชามาหลายอย่างในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาครับทั้ง Mary Jane ที่เป็นบริษัทสื่อและผลิต live stream ที่มุ่งสร้างคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับการเสพกัญชาเป็นหลักรวมถึงยังลงทุนในกลุ่มผลิตภัณฑ์กัญชาทางการแพทย์และสันทนาการของเขาเองในชื่อ Leaf by Snoop ซึ่งมีการจำหน่ายในประเทศแคนาดาและเปิดตัวทั่วสหรัฐอเมริกาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับหลายคนก็เลยสงสัยครับว่า Snoop Dogg จะเลิกได้จริงๆเหรอ สุดท้ายไม่ต้องรอกันนานครับเจ้าตัวออกมาเปิดเผยครับว่าไอ้ที่ประกาศมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นมุกขายของเท่านั้นเพราะควันหรือว่า smoke ที่ Snoop Dogg บอกว่าจะเลิกเด็ดขาดเนี่ยไม่ได้เป็นกัญชา smoke หรือว่าควันกัญชาแต่อย่างใดครับแต่เป็นควันจากเตาไฟต่างหากครับโดย Snoop Dogg ได้ประกาศร่วมมือกับ Solo Stove แบรนด์เตาไฟไร้ควันที่ผลิตสินค้าออกมาขายนั่นเองครับซึ่งนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกครับที่เจ้าตัวออกมาประกาศเลิกสูบเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน Snoop Dogg ก็เคยพูดอะไรแบบนี้ในรายการของ Jimmy Kimmel มาแล้วครับและมันก็ชัดเจนครับว่าการประกาศเลิกแต่ละครั้งของ Snoop Dogg ไม่เคยเกิดขึ้นจริงสักทีครับ ประกาศรางวัล สองพันยี่สิบสาม Billboard Music Awards ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วครับสำหรับรางวัล Billboard Music Awards ประจำปี สองพันยี่สิบสาม ที่มอบให้กับศิลปินโดยประเมินจากความสำเร็จของผลงานเป็นหลักครับและปีนี้ก็ยังเป็น Taylor Swift เหมือนเดิมครับที่เป็นหนึ่งในศิลปินที่กวาดรางวัลกลับบ้านมากที่สุดคนหนึ่งในงานด้วยการคว้ารางวัลคนเดียวนะครับไปถึง สิบ สาขาจากการเข้าชิงทั้งหมด ยี่สิบ สาขาครับรวมทั้งรางวัลใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็น Top Artist Top Female Artist Top Billboard สองร้อย Artist Top Hot ร้อย Songwriter Top Radio Songs Artist Top Song Sales Artist Top Billboard Global สองร้อย Artist Top Billboard Global Exclusive ยู เอส Artist Top Country Female Artist และ Top Selling Song จากเพลง Anti-Hero ทำให้ยอดรวมของรางวัลเวทีในปีนี้ของ Taylor Swift สร้างสถิติใหม่เป็น สามสิบเก้า รางวัลมากที่สุดตลอดกาลครับ และสถิติดังกล่าวนะครับ Taylor Swift ไม่ได้ครองอยู่คนเดียวครับ เพราะปีนี้ Drake แชมป์เก่าก็กวาดรางวัลเพิ่มขึ้นอีก ห้า รางวัลครับ รวมถึงรางวัลใหญ่สาขาแรปอย่าง Top Rap Artist ทำให้ยอดรวมของ Drake ก็อยู่ที่ สามสิบเก้า รางวัลเช่นเดียวกันครับ แต่เห็นคว้ารางวัลไปมากขนาดนี้นะครับ Taylor Swift ก็ยังไม่ได้เป็นคนที่คว้ารางวัลมากที่สุดในงานนะครับ เพราะศิลปินหนุ่มคันทรี Morgan Wallen มาแรงแซงทางโค้งครับ กวาดไปทั้งหมด สิบเอ็ด รางวัล เรียกว่ากวาดสาขาคันทรีไปทั้งหมดเกือบคนเดียวครับ ในปีนี้จึงถือว่าเป็นปีที่ยิ่งใหญ่สำหรับดนตรีสายคันทรีจริงๆครับ เพราะนอกจาก Morgan Wallen ตัวของ Taylor Swift เองก็เติบโตมาจากสายคันทรีเช่นเดียวกันครับ สำหรับภาพรวมทั้งหมดในปีนี้นะครับ ยังมี SZA และแซคไบรอันที่คว้ารางวัลกันไปคนละ สี่ รางวัล ทเวนตี้วัน Savage Bad Bunny Beyoncé และ Miley Cyrus ไปคนละ สาม รางวัลครับ ส่วน Blackpink NewJeans Selena Gomez และ Stray Kids คว้ารางวัลแรกในชีวิตไปได้ในปีนี้ครับ ส่วนไฮไลท์ในงานนะครับ ก็มีทั้งการขึ้นเวทีมาโชว์ และรับรางวัลใหญ่ Chart Achievement Award ของ Mariah Carey จากซิงเกิล All I Want for Christmas Is You ครับ ส่วน Morgan Wallen นะครับ นอกจากจะขึ้นเวทีมา สิบเอ็ด รอบเพื่อมารับรางวัล เจ้าตัวก็ยังได้โชว์เพลง เก้าสิบแปด Breaths ของตัวเองอีกด้วยครับ วง K-pop มาแรงอย่าง NewJeans ก็หยิบเอา สอง ซิงเกิลดังอย่าง Super Shy และ โอ เอ็ม จี มาโชว์บนเวที พร้อมกับรับรางวัล Top Global K-pop Artist กลับบ้านไปครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับในงานยังมีโมเมนต์ของการฉลองและระลึกถึงศิลปินระดับตำนานในวาระครบรอบ ห้าสิบ ปีของวงการฮิปฮอปครับ ด้วยการสัมภาษณ์ศิลปินดังอย่างลูดาคริส ที ไอ เจอร์เมนดูปรี ถึงเพลงฮิตของพวกเขาครับ และนี่คือทั้งหมดของ Ur Music Gossip ประจำสัปดาห์นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ใครอยากจะติดตามข่าวสารในวงการเพลงแบบนี้สามารถกด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ได้นะครับ รายการมาคุณจะได้ไม่พลาดครับ ทุกวันศุกร์แบบนี้กับรายการเทปใหม่ๆนะครับ ทาง YouTube Channel Universal Music Thailand ดำเนินรายการโดยผมจีนวิลไฟเดอร์ วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับ ไปนะครับ สวัสดีครับ